ครับผม
สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ผมก็ได้มีโอกาสไปงานเปิดตัว ภาพยนตร์เรื่อง Mask Rider GEATS REVICE Movie Battle Royal ที่จัดขึ้นที่ห้างสยามพารากอนนะครับ ภายในงานก็มีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ต และการพูดคุยของเหล่านักพากย์แล้วก็ Meet and Greet ของ Kamen Rider ซึ่งผมก็ได้เก็บภาพบางส่วนมานะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง ก็ลองมารับชมกันเลย
ฉันจะเข้มแข็งขึ้นไปก็เพื่อเธอเท่านั้น ไม่รู้ว่าที่จริงแล้วฉันได้สู้ไปเพื่ออะไร แต่ละคนก็มีฉันจะดราม่า เมื่อไรที่เธอได้สั่นมันเหมือนสัญญาณที่ดรอปเอา ไม่เป็นไรหากว่าเธอรู้สึกว่าเสียใจและที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เธอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี
ครับผมปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศนะครับ
ครับผม
ครับ หรือว่ารีวิวแมนก็ได้ครับ
นี่เชิญครับ
ค่ะมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์ค่ะ
นี่ เอ๊ะมีแฟน
สวัสดีครับ ต่างภูเบศครับผม
ครับ
สวัสดีครับก๊อฟธนกฤษครับผม โอมงคลโคเมครับ
ไม่เคยแบบติดตามจริงจังมาก่อนค่ะ พอได้มาเจอเขาแล้วรู้สึกว่าน่ารักมากเลยอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยรู้สึกแบบว่าดีใจมากค่ะ
โอ้ย
ที่แบบว่าพี่ๆมองเห็นว่า เอ้ยเธอเป็นคนน่ารักก็เลยให้ตัวละครนี้หรือเปล่านะคะ
น่ารักครับ น่ารักใช่
หมายถึงตัวละครครับ
ฮะ อ๋อหน้าตัวอ๋ออ๋อ มาสไรเดอร์กีฟครับผม เป็นพระเอกของเรื่องครับผม
นี
ครับ
่
ภูเบศ
ครับ
เป็นไคมะครับผมเป็นอีกตัวละครใหม่ที่ไม่ได้โผล่ในซีรีส์เพิ่งมาใน
อ๋อ
movie นี้เหมือนกัน
อื
ครับผม เป็นตัวละครที่สร้าง
ม
conflict ให้เรื่องเหมือนกันไปกันเนาะก็จะเป็นซีนแอคชั่นที่แบบผมไม่เคยเห็นแบบ
ครับ
มานานมากแล้วรู้สึกว่ามันดุเดือด แล้วก็เต็มที่มากกราฟิกก็สวยมาก
กราฟิกสวยมาก
ระหว่างที่พากย์ไปก็มีเสียงพี่ต่างกับแบบควบไปด้วยระหว่างที่พากย์อยู่รู้สึกว่าแบบมันมากครับผม
มันคือมิติใหม่ฮะ
แบบ
ครับใช่
แห่กันมันคอมันปากมากเลย
ก็คือ
เสริมนิดนึงที่เขาบอกคู่เนี้ยผมอยากจะเสริมถึงริวคิ
อ๋อ
ถ้าเราเห็นโปสเตอร์เนี่ยมันจะมีริวคิกลับมา ผมเชื่อว่าถ้าใครเป็นแฟนริวคิเมื่อแบบหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยได้กลับมาเห็นแบบนักแสดงเขากลับมารับบทเดิมแล้วแบบมันมีการสู้ที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องคิดถึงแค่การไปดู
ครับ
ริวคิสู้กันในโรงผมว่ามันเป็นอะไรที่โคตรคุ้มละ
โอ้โหนะ
ฮะใช่จริงๆใช่ใช่
ความจอใหญ่ด้วย ความยิ่งใหญ่ด้วย เป็นไงบ้างครับตัวนี้ตัวละครของเรารู้สึกยังไงพอ เราได้ยินชื่อครั้งแรกหรือเห็น character เขาครั้งแรก
เอ๊ะ รู้สึกว่าน่ารักไปไหมน่าอะไรอย่างนั้นในตอนแรกเลยนะคะแต่ว่าพอได้มาพากย์จริงๆแล้วมันเดือดกว่าที่หนูคิดไว้มาก
อืม อืม อ๋อ
ใช่เพราะว่าปกติเราเป็นคนชอบพูดเสียงลงค่ะแต่ว่าพอมาพากย์อะเราต้องพากย์เสียงเต็มแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นการ
ครับ
action ที่แบบเยอะมากเยอะเยอะมากหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค ความน่ารักเนี่ยมันเป็นแค่ภาพเบื้องหน้าสินะ
คือภาพที่เห็นกับสิ่งที่คิดก็คือคนละภาพไปเลย
ใช่ค่ะกระโดดเยอะมากวิ่งเยอะมากค่ะ
โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นนี่คือเหนื่อยพอๆเหมือนกับเราอยู่ในในภาพยนตร์เลย
ใช่ค่ะประดุจดังเป็นคนแสดง
<laughs> เอาละครับและนี่คือมาสค์ไรเดอร์รีไวครับแล้วก็ไวท์คู่หูของเขาและมาสค์ไรเดอร์ริวกิ เข้าไปรับชมได้นะครับผลงานของน้องมิวสิกรวมไปถึงกับนักพากย์ของเราคนอื่นๆภายใต้การดูแลของพี่ปายนะครับแล้วก็เหล่านักพากย์มืออาชีพอีกเพียบเลยทีเดียวนี่คืออีกหนึ่งเซอร์ไพรส์พิเศษของเราเช่นเดียวกัน One three two one next four two
ก็เป็นงานรวมตัวเหล่าแฟนๆไรเดอร์ที่ออกมาสนุกสนานเลยทีเดียว แล้วก็มาพูดถึงตัวหนังกันบ้าง ซึ่งอันนี้ผมก็จะไม่ spoil เนื้อเรื่องนะครับ Mask Rider GEATS REVICE Movie Battle Royal ก็ถือเป็นหนึ่งในธรรมเนียมของทุกๆปี ที่จะต้องจับคาเมนไรเดอร์ที่เพิ่งจบไปมาเจอกับไรเดอร์รุ่นน้องในปีนั้นๆ ซึ่งคราวนี้ก็เป็นคิวของ Kamen Rider Revice ที่ต้องมาเจอกับ Kamen Rider GEATS นั่นเอง ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการปรากฏตัวของรุ่นพี่อย่าง Kamen Rider Ryuki อีกด้วย ในส่วนของการเดินเรื่อง คราวนี้ก็กลับมาใช้การแบ่ง part อีกครั้ง เหมือนกับ movie ไทเซนภาคแรกๆ ก็คือจะเล่าเรื่องราวของ Revice ก่อน แล้วค่อยมาต่อกันด้วย Geats ซึ่งผมก็จะขอแยกพูดทีละ part นะครับ part ของ Revice จริงๆ เรื่องนี้จะตั้งชื่อว่า Kamen Rider Revice Featuring Geats and Ryuki ก็ได้นะครับ เพราะเรื่องราวของ Revice เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าภาคทีวีจะอยู่นอกแผนนอกบทยังไง แต่สิ่งที่ Kamen Rider Revice ทำได้ดีเสมอมาก็คือ การนำเสนอเรื่องราวความสัมพันธ์ของอิกิกับ Vice และการที่ผมได้เห็นสองคนนี้กลับมาประสานมือกันอีกครั้ง ก็เป็นอะไรที่ดูแล้วขนลุกกันทุกที สิ่งที่แอบเสียดายเล็กๆก็คือฮิโรมิมีบทน้อยกันไปหน่อย แต่ก็พอเข้าใจกันได้ว่า เดี๋ยวเขาจะมีตอนเสริมของตัวเองที่เด่นกันเต็มๆอยู่แล้ว part ของ Kamen Rider Geats ก็น่าจะเป็นส่วนที่หลายๆคนกังวลกับรีวิวของคนที่ไปดูมาว่ามันจะเละตุ้มเป๊ะไหม ส่วนตัวผมว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ สามารถดูสนุกสนุกกันได้อยู่ ถามว่าเนื้อเรื่องหลวมไหม ก็หลวมจริงๆ ก็คงเป็นเพราะหาจุดเสียบลงเนื้อเรื่องภาคทีวีกันได้ยากด้วย แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น เรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ช่วยขยายความบางจุดของภาคทีวีด้วยเหมือนกัน การต่อสู้ของไคมะ หรือคาเมเดอร์ซีเกอร์ไรเดอร์ตัวพิเศษประจำตอนนี้ ผมว่าก็ดูเจ๋งดี จริงๆตัวละครนี้ถ้ามีเวลาเล่ามากกว่านี้ หรือได้มาปรากฏตัวต่อในภาคทีวีก็น่าสนใจเลยนะครับ part ของริวคิก็คงเรียกว่าเป็นจุดอ่อนของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ เพราะหลายๆอย่างก็แทบไม่มีที่มาที่ไป แต่ก็ทดแทนมาด้วย การได้นักแสดงชุดเก่ากลับมารับบทเดิมกัน แล้วภาคไทยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรอบที่ผมได้ไปชมมา ก็เป็นแบบภาคไทย โดยรวมก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรติดขัด เพราะก็ได้พี่ๆนักพากย์มืออาชีพ มาแสดงฝีมือกันอยู่แล้ว ส่วนน้องมิวสิกที่ได้มารับงานพากย์แบบคนแสดงครั้งแรก ผมว่าก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีบางจุดที่หลุดๆกันเล็กน้อย ส่วนตัวผมว่าถ้าได้มิวสิกมาร้องเพลงธีมของ Neon ที วี ก็คงจะดูเจ๋งอยู่เหมือนกัน แล้วต้องทำการบ้านก่อนมาดูกันไหม หลักๆแน่นอน ก่อนที่จะมาดูก็ควรจะรู้เรื่องราวตอนอวสานของ Kamen Rider Revice เพราะว่ามีการเชื่อมต่อกันโดยตรง ส่วน Kamen Rider Geats ก็ควรจะรู้ setting คร่าวๆหน่อยก็น่าจะดี ซึ่งเนื้อหาของตอนนี้จะอยู่ระหว่างตอนที่ สิบห้า ถึง สิบหกสำหรับ Kamen Rider Ryuki ก็ควรจะดูภาคหนังโรง episode final มาก่อน ก็น่าจะพอ get ที่มาที่ไปกันได้ สรุปภาพรวมเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็คิดว่าถ้าใครที่เป็นแฟนของ Kamen Rider Revice เรื่องนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะบทสรุปของตอนนี้จะส่งผลโดยตรง ต่อเนื้อเรื่องในช่วงถัดไป ส่วน Kamen Rider Geats อาจจะไม่เด่นเท่า Revice แต่ เอ็ม วี พี ของเรื่องนี้ก็คือ พี เอส ของเรานี่แหละ Mask Rider Geats Revice Movie Battle Royal จะเริ่มเข้าฉายในวันที่ ห้าถึงสิบสอง เมษายน เพียง แปด วันเท่านั้น ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ ใครที่เป็นแฟนๆของ Kamen Rider ก็ห้ามพลาดกันเลย แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หรือใครไปดูแล้ว อยากพูดคุยอะไร ก็ลองบอกมาได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ